สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ วันนี้ผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และ ท่านผู้ทรงเกียรติครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้ผมแนะนำ
ก็ ดีฮะดีดีดี
ท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ตบมือด้วยฮะ
ก็วันนี้มาในฐานะวิทยากรนะฮะแล้วก็ต่อจากนี้ไปอีกปีเศษ ก็จะต้องเป็นวิทยากร
ในนามแค่นั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ในน้ำเป็นจริง
ไม่รับเงินเดือน
ปกติ จากไหนฮะจากรายการนี่เหรอ
จากที่เนี่ย
มีด้วยเหรอ
เอ้า
วิทยากรก็ต้องใส่ซองเหมือนกัน
วิทยากรใส่ซองค่าน้ำมัน500
ก็ปกติก็ได้เท่านั้นอยู่แล้วคิดว่าได้กี่บาท
เฮ้ยปกติเขาให้ 650
<laughs> โอ้โห
600 ค่าวินอีกหน่อยก็กลับมาพบกับรายการเที่ยวกับธรณ์เช่นเดิมนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะได้ดิบได้ดีกลายเป็น
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติครับ
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับลำดับที่97นะครับผมก็กลายเป็น
ครับ หวยออกไหมฮะ
เนี่ยครับผมเล็ง
แทงแล้ว
97
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็ทราบนะครับ
นะ
คือมันยังไงมันก็ต้องออกสักตัวแล้วครับเพราะว่าสมาชิกมีตั้ง250คน
ไม่แต่
0ถึง
ก
ยกเว้นไม่ออก00
ว่ารายการนี้จะออกนี่ออกไปแล้วหวย
โอ้ยออกไปรอบนึงแล้ว
ดูแม่นไม่แม่นให้มันรู้ไปเลยงวดนี้
เป้าหมายของเราไม่ได้เพื่อเอาตัวเลขของเรามาเล่นหวยให้ใครนะครับเป้าหมายของสมาชิก
บอกหน่อยฮะ
สภาปฏิรูปแห่งชาติมีคนโทรมาสัมภาษณ์ตั้ง 7-8 เจ้าแล้ว
นี่ไงตอนนี้ไม่ต้องสัมภาษณ์อันนี้บอกไปเลยเปิดใจสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติวันนี้เที่ยวกับธรไม่ใช่สิเที่ยวกับดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเดี๋ยวต้องให้แก้ป้ายใหม่ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวมีสูตรใส่ฮะเสื้อมันไม่เรียบร้อยพอดีวันนี้เตรียม
วาดเป็นสูตรไป
ตัวไม่ทันนะฮะคราวนั้นต้องใส่สูทนะครับซึ่งคงไม่ได้เห็นนะครับเพราะ
ตกลง
ผมไม่มีสูท
เป็นสมาชิกได้ยังไงวิ่งเส้นสายใครอะไรยังไง เขาวิ่งเต้นกันเราก็รู้ว่าอยู่เรายอมรับความจริงเรื่องพวกนี้มีอยู่ในสังคม
อ๋อเรายอมรับอยู่แล้วครับผมไม่เดือดร้อนกับความเป็นจริงนะครับเพราะต้องบอกเรียนตามตรงว่า ตอนที่ เขาต้องเสนอโดยนิติบุคคลเช่นพวกหมู่บ้าน
อันนี้หมู่บ้านเสนอไป
พอดี มีหมู่บ้านมันตั้งเกือบ 2,000 แห่งไง เอาไม่รู้เหรอ
แล้วเสนอไป หมู่อย่างเช่นผมอยู่หมู่บ้านซอยวัฒนาชุมชนไก่แจ้อะไรเงี้ยนะ
ไม่ต้องหมู่บ้านไง คอนโดนี่เขานิยมมากเลย
โอ้แค่คอนโดนี่ก็เป็นร้อยเป็น พันแล้วหลังหนึ่งอืม
โอ้ยเป็นพันเลย
เสนอโดยคอนโดอย่างที่ผมอยู่เนี่ยนะ
ใช่นิติบุคคลไง
อืม
ก็คือเป้าหมายของเขากติกาคือนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรเพราะฉะนั้นคอนโดก็เป็น
อ๋อ อืม แล้วอย่างเงี้ยฮะอันนี้ใคร
อืม
ของผมไม่ไหวครับคอนโดผมคงไม่ไหว
เสนอฮะ ใครเสนอไปฮะ
มูลนิธิอนุรักษ์ปะการังและชายหาด
อ๋อ
ซึ่งผมก็ทำงานให้กับมูลนิธินี้มา10 กว่าปีแล้ว
อืมไม่รับเงินเดือนอีกเหมือนกัน
ไม่มีครับ
ช่างเป็นอุดมการณ์สูงส่งจริงๆทำที่ไหนก็ไม่รับเงินเดือนเลยใช่ไหมฮะ
แต่เขาไม่ให้ แต่ที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นก็คือทางมูลนิธิก็เสนอชื่อผมไปนะครับ
อืม
ก็ตัดสินใจอยู่
เสนอไปที่ใครลุงตู่
เขามีรูปแบบของการเสนอมีคนเสนอมันตั้ง 7,000 กว่าคนไม่ใช่มี 2-3 คน
7,000 กว่าคนนะที่เสนอขึ้นไปรายชื่ออ่ะ
7,000 กว่าคน
7,000 กว่าคัดเหลือ
อืม 250
250
อืม
แสดงว่าเส้นใหญ่มากเนี่ย
ไม่มีเส้นครับ ผมต้องเรียนคุณผู้ชมตามตรงนะครับอาจารย์ธรไม่เคยอาจจะมีคนรู้จักอยู่บ้างแต่อาจารย์ธรไม่เคยใช้นะครับอันนี้ชัดเจนที่สุดนะครับเพราะว่าตัว หลักการของผมชัดเจนที่สุดก็คือว่าผมไปขอใครเขาก็จะขอผม ซึ่งผม
ไม่อยากมีบุญคุณ
ไม่เคย ชีวิตนี้ไม่เคยขอใครขนาด
ขนาดเขียน
ตังพ่อ
ผมเห็นออกรายการขอคุณผู้ชมครับช่วยซื้อผมหน่อยเถอะครับ
อันนั้นเป็นอาชีพการขอความกรุณาคุณผู้ชมให้ช่วยกรุณาสนับสนุนหนังสือในฐานะนักเขียนเนี่ยมันต้องขอกันอยู่แล้วมันตรงไปตรงมา
งั้นอย่างนี้แสดงว่าพอเป็นสปช.แล้วเราก็ไม่สามารถแสวงหากำไรอะไรได้ยังไงได้ใช่ไหมฮะขายหนังสือก็ไม่ได้เพราะมันเป็นการแสวงหากำไรนี่ไม่งั้นมัน
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดเมื่อกี้นิติบุคคลเป็นคนเสนอ
เอาไม่ใช่เหรอ อ่าฮะ
อืม
สปช.ไม่แสวงหากำไรลูกเมียกินอะไรวะ
อ้าว ก็นั่นมันส่วนของสปช.แต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ
แสวงหากำไรคืออะไรเดี๋ยว
conflict of interest กันอยู่ไง
เขียนหนังสือขายเรื่องกาลาปากอสเนี่ยนะ
ใน
conflict of interest กับการเป็นสปช.งั้นผมก็ไม่ต้องตำส้มตำขายมันก็
มัน
conflict แล้ว
มันก็มีส่วนไงมันก็ต้องแยกให้ชัดก็อธิบายตัวตนสิว่าอะไรมันคืออะไร
ไม่เกี่ยวครับ conflict of interest คือผลประโยชน์ทับซ้อน
นี่ไงทับซ้อน
อืม
ทับเขียนเรื่องโตเกียวทับซ้อนกับการเป็นสปช.นี่ก็
มันก็อาจจะมีเรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อมที่อาจไปทับซ้อนกับโตเกียวแล้วส่งผลมายังทะเลชายฝั่งของไทยอะไรเงี้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผลประโยชน์ของผมที่ทับซ้อน
ที่จริงมันจะได้ผลประโยชน์เพราะว่าไปเปิดหูเปิดตา ที่ต่างๆจนกว้างเนี่ยแล้วเก็บกลับมาใช้ในบ้านเรา
อ๋อหมายความว่าเป็นสปช.แล้วจะเอางบสปช.ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนั้นใช่ไหม
เขาคงได้ไม่ได้ไปมั้ง
ตกลงรีวันนี้เราอัดกันเทปวันที่7ยังไม่ได้รายงานตัวใช่ไหม
เดี๋ยวไปรายงานตัววันที่ 8เนี่ย
เทปนี้จะออกวันที่ <laughs> คงได้รายงานตัวก่อนเนาะ
ได้
อืม
ก็คือที่ชัดเจนนะครับอย่างแรกสุดที่ผมไม่เคยขอใครนะผมประกาศชัดเจนนะครับผมไม่มีเส้นนะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาทวงบุญคุณผมหรือขออะไรผมนี่ผมยืนยันได้ชัดเจนว่า
อย่างนี้ใช่ไหมให้ส่งมาอย่างนี้ใช่ไหม
ผมให้ใครไม่เป็นนะลูกผมขอผมยังไม่ให้นะเมียขอกับตังค์เมื่อเช้ายังมองหน้าเหลกะจะตบเพี้ย
แต่ก็ให้
โอ้ ดุจริงๆอืม
เพราะงั้นไม่มีบุญคุณนะครับอาจารย์ธรไม่มีบุญคุณกับใครแล้วก็ไม่เคยต้องมาขอบุญคุณนะครับ
อธิบายผมนิดนึงฮะอธิบายคุณผู้ชมด้วยสปช.มีหน้าที่อะไรฮะ
สปช.มีหน้าที่หลายอย่าง
เช่น
จริงๆสปช.เนี่ยก็ระดับ ถ้าเกิดเทียบมาตรฐานกันเนี่ยก็ระดับเดียวกับสสสว
ระดับสว
ครับระดับสวเพราะว่า
อ่า
ก็มีหน้าที่หลายประการที่ อย่างแรกสุดก็คือเรื่องของการปฏิรูป
ปฏิรูปอะไรฮะ
นะฮะคือรัฐบาลก็ทำงานของรัฐบาลไปแต่สปช.นี่ก็จะมาดูอะไรที่ต้องก้าวกระโดดแล้วมีการปฏิรูป
อืม สปชทำงาน เขาเรียกอะไร
สภาไปประชุมในสภาตั้งกรรมาธิการกรรมาธิการก็จะตั้งคณะทำงานมาดูแต่ละเรื่องที่ สอดคล้องว่าเรื่องไหนควรจะทำ
กรรมาธิการก็มาจากสปชด้วยกันเองนี่ใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดอยากได้เงินค่าประชุมก็ใช่แต่ผมไม่สนใจตรงนั้นอยู่แล้วแต่
เพิ่มเติมมาเหรอฮะ เพราะว่ามีเงินเดือนสปชอยู่แล้ว
ไม่ใช่เงินเดือนเขาเรียกเงินประจำตำแหน่ง
อืม
คนละอันกันแยกกัน
เดี๋ยวนะ อธิบายนี่เงินประจำตำแหน่งกับเงินที่เขามีเขาเรียกอะไรทับซ้อนกันอยู่เนี่ยที่เขาบอกว่าให้เลือกได้อันเดียวเนี่ยมันคืออะไรฮะ
รู้จักคุณวิษณุไหมฮะ
ดร.วิษณุ
นะฮะแนะนำให้เดี๋ยวผมให้ไลน์ไปก็ได้
อ่าฮะ ไม่เป็นไรผมถามอาจารย์สิ
ผมไม่มีความรู้ครับผมเป็น
เพราะว่าผมเห็นเขา
สปช.ด้านสิ่งแวดล้อมเขาให้ผมอะไรที่ถูกกฎหมายผมก็รับ
ทะเลาะกันอยู่บอกว่าเอ๊ะทำไมรับเงินเดือนตรงนี้แล้วไปรับเงินเดือนตรงนู้นด้วย
แล้วอย่างนั้นถ้าเกิดเขาเป็น CEO บริษัทเขาก็ต้องลาออกเลยฮะ
อ้าวก็ใช่ไง
แปลว่าอะไร
ก็ถูกต้องไงครับคุณเป็นซีอีโอคุณก็ต้องลาออกดิ
เดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดอย่างเลยนะครับ
อันนี้มันเป็นตำแหน่งทางการเมืองไง
ผมเป็น ไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองสปช.ไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองเป็นแต่ตำแหน่งที่เข้ามาช่วยในการทำงาน
นั่นไง
เดี๋ยวผมต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ผมเป็นสปช.ผมก็ยังต้องสอนหนังสืออยู่นะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่หมายความว่าผมออกมาจะทำงานสปช.ผมไม่ได้ ช่วยออกมาช่วยราชการที่ไหนนะครับผมยังเป็นอาจารย์อยู่เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ถามคุณวิษณุอย่าถามผมนะฮะ
ไหนไหนเอาเบอร์มาสิ เดี๋ยวผมโทรไปถามเลยเดี๋ยวเข้าสายเลยไหมฮะ
เอาไลน์ไปมี ส่งรูปสติ๊กเกอร์แมวเหมียวคิตตี้กำลังชูมือนะฮะก็กลับมาอย่างเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมก็มีหน้าที่หลายอย่างนะครับในเรื่องของการปฏิรูปมีในเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องของการดูแลเรื่องกฎหมายต่างๆเรื่องผลักดันที่สำคัญที่สุดของผมเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วก็คือเรื่องของทะเลเรื่องของป่าเขาสัตว์ป่าสัตว์ทะเลซึ่งอันนั้นเป็น
เขาเรียกเป็นสาย
คนอื่นเขาไม่
คือผมเห็นตามโผเนี่ยเขามีแบ่งเป็นสายการเมืองสายกฎหมายสายวัฒนธรรมนี่นะสายสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมครับชัดเจน
จะมีแต่ละสายก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ ไปอยู่ในแต่ละ
ก็แล้วแต่ที่เขาคัดเลือกใช่แต่ในส่วนของผมที่ทับที่
ส่วนนั้นๆใช่ไหม อื ม
ความสนใจของผมไม่ค่อยทับซ้อนกับใครอยู่แล้ว
อืมฮึ
เรื่องทะเลของผมเนี่ยแทบจะไม่มีใครเข้ามาทับซ้อนแล้วก็เรื่องสัตว์ป่าสัตว์ทะเลเลี้ยงสัตว์ป่ากันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกอย่างนั้นเนี่ยพรบคุ้มครองสัตว์พวกเอาหมามาต้มอย่างเงี้ย อะไรพวกนั้นเนี่ยคือเรื่องที่
ควรจะใส่อะไรเป็นเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่คือถ้าเกิดต้มก็ควรจะเป็นหมาฝรั่ง <laughs> ไม่ใช่นะครับอย่าทำนะเดี๋ยวพรบคุ้มครองสัตว์ผมจะผลักดันเต็มที่นะผมไม่ชอบครับ
เนื้อจะเยอะ
พวกรังแกสัตว์แล้วก็มายิ่งมาโพสต์ลงเน็ตนะมันโรคจิตฮะผมไม่ชอบนะฮะก็ควรจะได้รับการลงโทษแล้วก็ในเรื่องต่างๆที่ควรจะต้องมีการผลักดันอย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมโพสต์ไปคนก็อยากให้ผลักดันอันนี้ต้องไปคุยเรื่อง
อืม
คุณวรพจน์
วรพจน์ไหนวะ
ผมพจน์รู้จักใช่ไหมช่างภาพ
โทษนะฮะไม่รู้จักฮะอธิบายมาฮะวรพจน์ไหนฮะ
เฮ้ยมันขับรถกันบ้างไหมวะ ขับรถอะนักขับแรลลี่ชื่อดังอะ ที่ตายอะ ใช่เขาคุณวรพจน์บุญช่วยเหลือใช่ไหมเฮ้ยแกดังมากแกขับมาตั้ง 30 ปีแล้วแกได้รางวัล
อ๋อ ขออภัยผมไม่รู้จักแล้วถ้าเป็นอะไรฮะ
แกเป็นนักระดับโลกเลยนะระดับได้แชมป์เพียบแล้วนี่เพิ่งใช้แชมป์ออสเตรเลียมันตั้ง 7-8 ถ้วย
แล้วแกเป็นอะไรตาย
มาขับรถคาริเบียนกับเมียแล้วก็ลูกมาที่ด่านบางนา จอดเฉยๆจอดรอเข้าด่านแล้วมีรถข้างหลังด้วยนะเมา
อืม
ขับชน
ข่าวเพิ่งก่อนที่จะออกรายการนี้ไม่กี่วันเอง
เหรอ
เพิ่ง
ชนนี่ตุ้ม
คาด่านเลยใช่ไหม
แล้วก็รถชนคาริเบียนของแกหมุนไปแล้วไฟไหม้ครอกตายทั้งแ
อืม
โอ
กทั้งเมียแก้ลูกสาวแกอายุ9 ขวบ
น่าสงสารจังเลยอืม
ไม่แล้วแกเป็นนักขับรถระดับโลกอย่างเงี้ย
อืม
เอ้ยอย่างขนาดนั้น <laughs> ยังตายเลยอ่ะตายบนถนนเมืองไทยแล้วก็จริงๆในหลายประเทศอย่างญี่ปุ่นนี่โตเกียวอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
อืม อืม อืม
ขับรถถ้าเกิดขับรถเมาเหล้าขับรถทำให้คนอื่นตายเนี่ยไม่ใช่ขับรถโดยประมาทแล้วทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะ
เมาแล้วขับ
ข้อหา ไม่ข้อหาคือจงใจฆ่า
เมาแล้วขับใช่ไหม
เมาแล้วขับไอ้คนนั้นเมาเละเลยแล้วมันจะชนไปได้ยังไงว่ารถจอด
อ่า อ่าฮะ ไม่หมายถึงในญี่ปุ่นเนี่ย
รอจ่ายเงินที่ด่านไม่
ในญี่ปุ่นกฎหมายคือ
จะแรงมาก
จงใจฆ่า
อืมอืมอืม
จงใจฆ่าจงใจฆ่ากับขับรถโดยประมาท
คนละเรื่องกันอืม
ทำคนละโลกกันเมื่อไม่มีคำว่าขับรถจงใจฆ่าคือเป็นฆาตกร
อืมอืม
เพราะว่า
อืม
เขาถือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณพร้อมจะฆ่าใครทุกคนแล้วคุณยัง กล้าขับรถออกไปเพราะงั้น
อืมอืม เมืองไทยจะทำได้เหรอแบบนี้
ไม่รู้ฮะอันนั้นผมไม่ทราบเป็นแต่ว่าเราก็คงจะต้อง
อืม ผมก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ท่านสปช
ทำอะไร ก็ตอนนี้ก็ว่าจะกลับผับก็นั่งแท็กซี่
อืม
เดี๋ยวซวยยาว
ก็แน่นอนฮะ
<laughs>
คือถ้ากินเหล้าแล้วยังจะขับรถนี่มันต้องจับมาตบฟั่ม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 แล้วฟั่มอีก
ไม่ก็แต่ตบได้
ตบให้หายส่างนะฮะ
อืม
หายเมาไปเลย
หลายเรื่องเนี่ยฮะมันมีหลายเรื่องที่คิดว่าต้องมีการผลักดันแล้วมันบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวคือผมดูเรื่องไกลตัวไม่เป็น
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็
เป็นคน vision ใกล้
คือซึ่งถ้าเกิดใครอยากสนใจในเรื่องนี้แล้วอยากพูดคุยกันจริงจังในเรื่องนี้นะครับผมยินดีนะครับเพราะว่าผมจะอยู่ที่งานหนังสือ
ๆเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันเป็นการทับซ้อนอย่างหนึ่งเห็นไหม
วันนี้ออกอะไรด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรวะไปงานหนังสือกับ
จะไปคุยงานหนังสือไหนจะขายหนังสือเดี๋ยวสมมติว่าคุยเรื่องการเมืองโอ้โห
เป็นสปช.
ปิดท้าย
ก็ซื้อก่อนแล้วค่อยคุย
มันมีแรงจูงใจไง
ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ
มันต้องแยกให้ออกสิ
แยกยังไงบอกว่าห้ามซื้อหนังสือผม
อาจจะเช่น
อดตายสิพี่
ถ้าพออยากจะคุยเรื่องการเมืองก็ลุกออกจากบูธไปเดินไปหาร้านกาแฟใส่สูทแล้วก็นั่งคุยกันไป
ผมไม่ชอบกันผมไม่รับคุยเรื่องการเมืองนะครับผมต้องเรียนให้ทราบผมไม่เชี่ยวชาญในเรื่องการเมืองไม่เชี่ยวชาญเรื่องลิเบอรัลไม่เชี่ยวชาญเรื่องอำมาตย์เรื่องอะไรทั้งสิ้น
เสร็จแล้ว เขาเป็นอำมาตย์อยู่ใช่ไหม
จริงๆเพื่อเกิดนับกันจริงๆเนี่ยผมสองเมื่อเช้าเขียน20 fact ลง Facebook ยังเขียนไม่จบ
แฟกของ
fact ของอ่ะไม่เคยเล่นเหรอ
อ๋อไอ้ที่เขา forward กันน่ะเหรอ
20 ความลับ ของตัวเองปรากฏว่าผมเป็นสายสองสายมาชนกัน
สายอะไรให้มั่ง
ลิเบอรัลก็สายเสรีนิยมของคุณปู่ผมเป็นนายก
อืม อืมฮึ
ที่เสรีที่สุดแล้ว
อืม
ด่าใครอยากใครสื่อมวลชนอยากด่าก็ด่าได้
อืมได้อีกสายหนึ่ง
ตานี่เป็นอมาตย์เป็นเจ้าคุณเป็นพญามาตรงๆเลย
เดี๋ยวนะฮะตาคือใครฮะ
มาชนกัน เจ้า พญาอัชราชทรงศิริ
โอ้อันนี้ผมไม่รู้ พระยาอัชราชทรงสิริ
ครับเป็นหนึ่งใน12ขุนนางที่ถวายน้ำราชาภิเษกของ
โอ
ในหลวง้ ครับผมถึงบอกว่าตระกูลผม มาสองสายฮะชนกันเป๊ะ
แต่อาจารย์ดูไม่ค่อยเหมือน พวกมีเชื้ออะไรอยู่เลยนะ
เริ่มฟังแล้วเริ่มมึนเลยเนี่ยช่างภาพเรื่องสายหัวกันด็อกแดกบอกว่าเกิดมาเพิ่งรู้ก็ไม่เห็นจะเป็นนะ
อืม
อือฮึ แล้วดู
ไม่ต้องกระแดะเหรอลูก
ไม่มั
ผมเป็นหลานเจ้าคุณด้วยหลานนายกสองด้านรวมกันน่ะ
นเขาไม่เรียกกระแดะ เขาไม่เรียกกระแดะเขาเรียกว่ามันควรจะมี
อืม
ราศีอะไร
ยังไม่ได้อ่านแซวเลย
อ๋ออันนั้นมันดูผมใครได้ดูแพรวบ้างฮะ พี่ติ๊กถึงกับหงายเงิบกันไปเลยเมื่อเจออาจารย์แต่งตัวเข้าไป
นะฮะ
มีรูปไหมมีรูปไหมเดี๋ยวให้บอยเอารูปอินเสิร์ตมา หาได้จากในเน็ต
อ๋อเหรอโอ้โห
เห็นแล้วจะอึ้งไปเลยนะฮะใส่ทั้งสูทเซ็ตทั้งผมซึ่งผมรู้จักอาจารย์ธรมา20กว่าปีก็ไม่เคยเห็นแกอยู่ในสภาพนี้ตอนนั้นแกยังคิดอยู่เลยว่าแกไม่สบายหรือว่าแก เป็นโรคอะไรหรือเปล่า
6 ชั่วโมงแล้วพี่เขาถ่ายกันที่บ้านอ่ะ6 ชั่วโมงนึกว่าสัมภาษณ์ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวกลับมาเที่ยวกับธรณ์ก่อนนะครับตอนช่วงวันนี้เนี่ยก็คือวันที่
19 ตุลาคม
เห็นไหมผู้ช่วยนะ
อ่า
ผู้ดำเนินรายการ
ฝึกไว้
ผู้ดำเนินรายการไม่แต่นี่เป็นผู้ช่วยในนั่น
อ่าฮะ
เดี๋ยวตอนนี้พี่เล็กเป็นผู้ดำเนินรายการ
เออ
เที่ยวกับเล็กแล้วตอนนี้
อะไรก็ได้ผมเป็นวิทยากรประจำด้วยนะ
แล้วเปลี่ยนรูปพี่เล็กมาไว้ในรถแล้วรูปอาจารย์ธรวิ่งอยู่ข้างหลัง
เออ
ไม่เกี่ยวผมเป็น
เสร็จแต่พี่เล็กนี่จะไปเป็นผู้ช่วยใช่ไหมในการทำงานที่สปชใช่ไหม
อย่า
ก็เรียกง่ายๆคือพนักงานขับรถอ่ะ
ให้เกียรติกันหน่อย
ผมก็รอ มีหมวกด้วยนะ
จริงดิ
อ้าว
อ่า
เขาแต่งตั้งได้กี่คนฮะ ผู้ช่วยอะไร
ไม่รู้ยังไม่ได้ไปรายงานตัวเดี๋ยวอาทิตย์หลายๆอาทิตย์ต่อไปจะบอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของสัปดาห์ โทษทีฮะมหกรรมหนังสือแห่งชาตินะครับ
ครับ เริ่มมาแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่15แล้วก็จะมีเรื่อยไปถึงวันที่26เจ้า
25
ทำไมในนี้เขียน26อ่ะ
26 26
26 26นี่แหละ
26 วันอะไร
ใช่ใช่
26วันที่ผมต้องขึ้นเวที
วัน
วันจันทร์วันอาทิตย์นี่ ใช่ป่ะ
วันอาทิตย์
ไม่ใช่เหรอ
วันอาทิตย์
เดี๋ยวขอดูปฏิทินก่อนฮะ
ใช่วันอาทิตย์
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่
26 26ใช่ครับ
เอาไปว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เรากำลังออก
วัน
วันนี้
รายการ
นี้ที่เราออกอากาศกันก็คือวันที่19ตุลา
อืม
นะฮะก็อยู่ในช่วงของงานพอดีเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนหนังสือ ชอบซื้อหนังสือเหมือนผมเนี่ยฮะเวลาไปงานสัปดาห์ผมจำได้ว่าหนังสือที่ผมซื้อเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมเลยฮะเมื่องาน 5-6 ปีที่แล้วฮะ
ผมกองเป็นชั้นเลย
นั่นแหละ
ไม่ได้อ่านนี่ต้องไปไล่จากข้างล่างขึ้นมาดึงมาทีละอัน
คือมันเป็นโรคจิตอะไรไม่รู้นะซื้อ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 สุดท้ายก็ไปกอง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 กันเอาไว้แล้วก็พองานใหม่ไปแล้วก็จะเห็นไอ้ที่เราซื้อปีที่แล้วเนี่ยลด 50%
นะผมไม่เคยอย่างนั้นเลยผมซื้อแต่ลด 50% เองนะ
อ๋อไม่ผมซื้อราคาเต็มเลย
ยกเว้นหนังสือบางเล่มที่ชอบจริงๆยังไงก็ตามนะครับ19วันนี้วันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมวันอาทิตย์เนี่ยก็เป็นวันที่คุณผู้ชมหลังจากดูรายการเที่ยวกับธรณ์ก็อาจจะแวะไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บูธของสำนักพิมพ์ผู้จัดเครือ ASTV ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่รวมกันที่เดิมนะครับคุณผู้ชมที่เคยไปก็คงจะเข้าใจคำว่าที่เดิม C1
CM01 คือบอกตัวเลขบอกอะไรไปมันไม่ค่อยเท่าไหร่คือ
M01
เดินผ่าน มันเป็นเดินทางลงไป
หนึ่ง
อืม
ชั้นล่างอ่ะชั้นล่าง
เจอง่ายที่สุดแล้วล่ะคือถ้าหาไม่เจอก็ไปซื้อที่อื่นแล้วกัน
<laughs>
จะไปบอกอย่างนั้นสิเขาต้องพยายาม
ก็ สั่งซื้อทางโทรศัพท์ใน
สั่งซื้อก็ได้ถ้าไม่อยากเจอเบียดเสียดคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
หนังสือในงานสัปดาห์ในงานมหกรรมหนังสือรอบนี้เนี่ยเฉพาะของอาจารย์ธรที่ออกใหม่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ปก
สองปก
สาม
สาม
3
ปักกิ่ง
อีกปกอ๋อ 3 ปก3ปกเล่มแรกก็คือ
ปักกิ่งอ่ะ
เล่มนี้พาหวานใจไปโตเกียวที่เราคุยกันไปประมาณ 5-6 ตอนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ใครที่ต้องการจะไปโตเกียวอยากเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มต้นได้จากหนังสือเล่มนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะเราคุยมาเรียบร้อยถ้าอยากดูย้อนหลังเข้าไปดูใน
อืม
YouTube ได้นะฮะและอีกเล่มหนึ่งที่เพิ่งออกสดๆร้อนๆเลยนะฮะก็คือเล่มนี้
อ่า
พาหวานใจไม่ใช่
<laughs> เมื่อเปิด
เมื่อเปิดโลกจึงเปลี่ยนกาลาปากอส หน้าปกเป็นรูปเป็ด
ไม่ใช่
เป็ด
อัปทอสนกนางนวล
ไม่ใช่เป็ด อ๋อ
อันนี้คือ เอาปลาทอดทำไมกันเป็นนกนางนวลนะไม่เล็ก
มันเป็นนางนวลชนิดหนึ่งนางนวลชนิดใหญ่ที่สุด
อะไร
นี
ใช่
่
อุ้ยเก่งจัง
สมแล้วที่เป็นผู้ดำเนินรายการ นะฮะก็เล่มนี้เท่าไหร่อ่ะพี่เล็ก
เล่มนี้
300
380นะครับ
380 บาทนะฮะ
นะครับสำหรับเล่มนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะคุ้นๆชื่ออยู่นะครับเพราะว่า
ก็
ผมนี่ความหนานะฮะเห็นไหมฮะหนานะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เขียนกันถึงเรื่องเกี่ยวกับกาลาปากอส แต่ประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสติดตามพี
เขายกมือบอกให้หยุด
่
หยุด
อืม <laughs> พี่ติ๊ก
<laughs> มีโอกาสติดตาม พี่ติ๊กใช่พี่ติ๊กเมื่อคืนก็
อืม
ไลน์มา
อ๋อ จึง
ไลน์มาบอกว่าอย่าลืมฉัน
<laughs>
มาแสดงความยินดีว่าได้เป็นสปช.แล้วก็อย่าลืมฉันไปว่าอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
พี่ติ๊กเป็นเกย์
แล้วก็มีดาราอีก4ท่านชาคริตเล
ชาคริตเร
คริสหอวังแล้วก
แล้วก็น้องชายพี่ติ๊กอ่ะ
็ น้องแกงส้ม
ของแกงส้ม
น้องแกงส้มด้วย
น้องแกงส้มแล้วก็ตั้นกันไปนะฮะแล้วก็มีเพื่อนๆที่ไปด้วยกันในกาลาปากอสของคณะสิงห์กาลาปากอสซึ่งเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เจอทั้งหมดเนี่ยผมก็
อืม อืม
speed up เขียนเพราะกลัวขายไม่ออกขายไม่ทันไม่ใช่ขายไม่ออก ก็เรียบร้อยแล้ว
เมื่อถ้า ก็แสดงว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ไปเที่ยวรอบนั้นหรือว่า
รอบนั้นเลย
เขียนใหม่ทั้งเล่ม
อืม
เขียนมาทั้งเล่มอะไรที่อยากได้เงินนะแป๊บเดียวจบ
และมันต่างจากกาลาปากอสเล่มที่แล้วยังไงฮะที่อาจารย์เคยเขียนครั้งหนึ่ง
มันไม่มีพี่ติ๊กไง
อันนั้นมี
แล้วรอบนี้ในเล่มนี้
ไม่มีชาคริตไม่มี
ในรูปนี้มีพี่ติ๊กชูจักรแล้ป่ะ
มีหมดนี่ไงมีพี่ติ๊กอย่างไรเงี้ยนะ
อ๋อไปซ่อนอยู่เล็กๆ
พี่เล็กถือว่า
อืม
ข้างหลังนี่เองนะเห็นไหมฮะ
ไม่ข้างในใหญ่รูปใหญ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าขายดาราก็เลยแอบไว้ข้างหลัง
อ๋อ
อืม
รูปที่พี่ติ๊กชูมือเห็นจักรแล้เปียกข้างหนึ่งเนี่ยนะ
มี
<laughs>
เปียกก็หล่อ
<laughs>
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เขียนใหม่นะครับ
แล้วเท้าใครอ่ะ พี่เล็กเท้าใครอ่ะ
ไหนเท้า
นั่นไม่ใช่เท้าเหรอไหนขอดูซิ
เฮ้ยอย่าดูมากเดี๋ยวหนังสือช้ำ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องสั่งไม่ต้องจองไม่ต้องอะไรเลยนะครับมาปุ๊บ
ไปซื้อได้กันในงาน
ในงานได้เลย380ซึ่งแน่นอนว่าก็คงจะลด
ลดอีก
15% โดยปกติ
เดี๋ยวนะถ้าเราซื้อทางทีวีนี่มันลดหรือเปล่า
ลดสิ
ราคามันเท่าเดียวกับในงาน
อ๋อ ไม่มีไม่เขียนไม่มีเขียนกันละ
ยิงอีก
กาลาปากอสไม่ขาย
โอ้กาลาปากอส380นะครับลดก็น่าจะเหลือประมาณสัก
360
เนยถูกกว่านั้น
อืม
ประมาณสัก340 320ถ้าเกิดราคาสมาชิกก็อาจจะอยู่ประมาณนั้น
อืม ลดไปอีกอ่าฮะ
นะฮะก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูว่าราคาเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณ300นะฮะว่าง่ายๆถ้าเกิดเป็นสมาชิกหรือ320 330สำหรับถ้าเกิดเป็น คุณผู้ชมทั่วไป
และก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเรื่องของปักกิ่
ปักกิ่งไปปักกิ่ง
งที่เอามา renovate ใหม่
เขาเรียก rewrite พี่
อ๋อ rewrite ใช่ไหม
นี่ไร
renovate ก็ใช่กับห้องเมีย
นะฮะอันนั้น ก็ไม่มีอะไรมากฮะเติมค่าเติมค่ะใส่รูปเข้าไปแล้วใส่กระดาษเข้าไป memo
ไม่มี
เปลี่ยนปกขายได้อีก
หนังสืออาจารย์ธรไม่เคยมี memo
ต้
ไม่มี memo
องซื้อไปอ่านแล้วจะรู้ว่าความแตกต่างอยู่ตรงไหน
นะลองไปดูทั้ง3เล่มทั้งกาลาปากอสทั้งปักกิ่งรวมไปถึงทั้งโตเกียวนะครับเป็นผลงาน3เล่มล่าสุดของอาจารย์ธรปีนี้นะฮะเห็นไหมฮะว่าแม้ว่าจะมีภารกิจรัดตัวแต่ก็ยังหาเวลามาเขียนหนังสือ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
หนังสือเรื่องสำคัญ
แล้วอย่างนี้เดี๋ยววันที่ไปเป็นสปช.แล้วจะเขียนก็เขียนหนังสือไม่ได้
รัดตัว อะไรรัด ก็ต้องประชุม
ก็ไม่ต้อง
<laughs> เขียนรายงานการประชุมอาจารย์
ก็ร่างพล็อต
อ๋อถ้าคนอื่นเขาดูเว็บโป้เราก็เขียนหนังสือไปใช่ไหม
ก็จะดีกว่าเว็บดูเว็บโป้เปล่า
อืม
เขาไม่ดูกันหรอกเขามาเพื่อปฏิรูปนะฮะก็ผมมีเวลาของผมแล้วกัน
อืม
แต่ก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม
ต้องลดเวลาการเที่ยวตอนคืนลง
ไม่เคยเที่ยวกลางคืนใครบอกว่าผมเที่ยว ผมไม่เที่ยว
กินเหล้ากินเบียร์
เหล้าเบียร์เดี๋ยวนี้เลิกกินมานานแล้วถ้าเกิดไม่มีคนเลี้ยง มันรู้ไตหมดแล้วหาไม่ยากเหลือเกิน
และก็อีกสำคัญอีกอันหนึ่งนี่ที่อยู่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้ครับ อาเซียนสมายนี่อันนี้ถือว่าเป็นงาน masterpiece ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็ว่าได้เพื่อต้อนรับ AEC นะฮะก็เป็นผลงานที่ รวบรวม รูปกว่ากี่รูปนะ 20,000 กว่ารูปใช่ไหม
ประมาณนั้นน่ะไม่มีใครนับหรอก
นะฮะแต่คัดแล้วฮะเหลือแค่ประมาณ200กว่ารูป
อย่างเงี้ยพูดอย่างนั้นจะดีมาก
นะครับ โดย ช่างภาพระดับ top 10 ของเมืองไทย
ใช่
นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณ
วินิต
วินิตรังพึ่งคุณบารมีเต็มบุญเกียรติคุณ อะไรนะ อีกคนนึงบก.นิตยสารเลยนะ
นี่รายเดือนของผู้จัดการนี่แหละ
<laughs> เอาเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ ที่ท่องเที่ยวอะไรอ่ะ
อสทก็วินิตไง
เอามีนัดหรือเปล่า
นั้นไม่มี
ตกลงไม่มี
นัดรวยแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วก็มีคุณรุ่งมณีคุณรุ่งมณีเขียนด้วยอันนี้คุณรุ่งมณีเล่มใหม่ของคุณรุ่งมณีออกในงานนี้ด้วยผมไม่รู้
จริงๆรู้แต่ไม่บอกหรอก
อ๋อเปล่าถามหน่อย
ฮะอ๋อผมดูปุ๊บแล้ว
อ๋อเหรอฮะเรื่องอะไรฮะ
อำนาจ3
เอาจริงๆนะ
จริงตอนจบเห
มั่วแล้ว
เอ้ยจริงๆฮะ
จริงๆ
ของคุณรุ่งมณีนะครับสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านที่ติดตามคุณรุ่งมณีเขาเรียกว่าภรรเมียโทษทีภรรยาของท่านสมัยท่านสปชอีกคนหนึ่งเนี่ย
ท่านสปชอีกคนหนึ่ง คุณวสันต์นะฮะ
<laughs> ก็คุณรุ่งมณีก็มีหนังสือเล่มใหม่ออกมาชื่ออำนาจ3สู้ไม่ถอยนะครับซึ่งเรื่องนี้เล่มนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะว่า
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าพี่รุ่งเคยบอกว่าจะทำเบื้องลึกเบื้องหลังการต่อสู้ของ
ก็ไม่ลึกขนาดนั้นหรอก
เฮ้ย เขากำลังพูดเพื่อที่จะเป็นการจูงใจให้คนซื้อหนังสือ
ไม่ต้องจูงหรอกเพราะผมไม่ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อ
เบื้องลึกเบื้องหลังของการต่อสู้
หนังสือ ดี
อืม
ในการชุมนุมของมวลมหาประชาชนรอบที่ผ่านมามันมีรายละเอียดปลีกย่อย
อืม
ใครเป็นยังไงไปยังไงมายังไงทำไมต้องไปตรงนู้น มีกี่เวทีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
มีชื่อแม่ค้าที่ขายลูกชิ้นด้วย
แม่ค้าที่ขายลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นที่ขายใส่ไส้อะไร บางวัน3ลูกบางวัน5ลูกอะไรเงี้ย
ไปดูกันนะผมเชื่อว่าคนที่ซื้อหนังสือพี่ลุงก็คงจะไปอยู่แล้ว
ละเอียดละเอียดละเอียด
อย่าลืมนะครับสั่งซื้อช่วงนี้แถม กล่องใส่หนังสือเอเชียสมายนะครับมูลค่า300
Yes
บาท
พี่เล็ก
โอ้
เราพูดอำนาจอยู่พี่เล็กตบกลับมาตรงนี้เนี่ย
<laughs> มัน
อาเซียนสมายมี2เล่มนะฮะเล่มหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งเป็นภาษาไทยราคาจะแตกต่างกันเล่มภาษาอังกฤษแพงกว่า ราคาเต็มภาษาอังกฤษเนี่ย 3,000 ส่วนราคาเต็มภาษาไทย 2,500 แต่ว่าถ้าเป็นการสั่งจองเนี่ยนะฮะจะลดราคาจาก 3,000 ภาษาอังกฤษเหลือ 2,400 จากแล้วก็ภาษาไทย 2,500 เหลือ 1,950 แล้วก็เฉพาะผู้ที่สั่งจองเนี่ยจะได้กล่องอันนี้ไปด้วยนะฮะ
สุดท้ายวันที่25นะครับ
กล่องอันนี้เนี่ยจะปักดิ้นทอง ทองคำแท้ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นน่ะไม่ทองคำเปลวก็ทองคำแท้ อาจจะเป็น <laughs> สีฮาโต้ก็ได้อาจารย์
ผมว่าน่าจะเป็นสีฮาโต้มากกว่า
นะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะมอบแล้วก็จัดส่งไปให้ทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้ทั้งหนังสือ อาเซียนสมายรวมไปถึง กาลาปากอสเนี่ยสามารถไปดูกันได้ไปสั่งจองกันได้ในงานมหกรรมหนังสือแห่งชาตินะครับหรือถ้าจะโทรศัพท์ก็
อืม
082-782-8353 แล้วก็ 082-782-8356 นะครับแล้วก็อย่าลืมวันอาทิตย์ใช่ป่ะ
วันนี้แหละ
วันนี้เลยเนี่ยนะฮะ ทำไมฮะ
พบกับอาจารย์ตอนบ่าย ทันไหมเนี่ย
ไม่ใช่สิอาจารย์ไปเซ็นเฉยๆไม่เหรอวันนี้
ไม่ใช่ผมวันนี้มีงานพูดเรื่องอาเซียนสมัย
พูดไงพูดในห้อง
อ๋อ
พูดในห้อง
โอ้โทรตามตัวแล้ว
โอ้โหตั้งแต่เป็นสปชนี่นะฮะ งานเยอะไปหมดเบรกดีกว่าให้ท่านสปชได้ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองกันบ้าง พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเราจะไปกาลาปากอสกันเลยนะฮะโตเกียวเราไม่คุยกันละช่วงหน้าครับ
อืม